ครั้งแรกในการตกหมึกยามเช้า ลุยครับผมที่ก้อนเงินลุย
โดนแล้วพี่นิกต่อโดนแล้วดูดูคันอยู่เนี่ย
จริง เดี๋ยวเดี๋ยวโดนแล้วครับ โดนแล้วครับผมน้องชายผม มาแล้วนะครับปลดล็อกแล้ว โอ้ มาแล้วนะครับ
ไปแล้วเหรอ
ไปดิต่อต่อต่อตามตาม
ตามไหม
ตามดิ มันลากหนีดิ โอ้
ไปถ่าย
ตัวเท่าฝ่ามือ แม่งเอ้ย ใหญ่มากใหญ่มากรุดเท่าหน้าผมเลยน่ะ ไฮไฟ
อย่างใสอ่ะ
โอ้โห ซาซิมิลาพิลูส สวัสดีครับผมอยู่กับผมลุงหมีมีหนวดนะครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม อ่าวันนี้ออกแต่เช้าเลยนะครับตอนนี้เป็นเวลาประมาณตีห้าครับผมนะสิบสามองศา วันนี้ผมจะพาทุกคนไปไหน วันนี้จะพาไปลงเรือตกหมึกครับผม ไปกับน้องชาย โอ้โห มาแล้วครับผมเป็นต่อนะครับวันนี้ สวัสดีครับ morning ครับ morning ครับ ยามเช้าเลย ได้นอนแค่ชั่วโมงเดียว
แต่ไม่ตื่นไปทำงานนะ
ฮะ
ก่อน <laughs> เวลาเนี่ยแบบเนี้ยตื่นไปตกปลาอยู่พี่แต่เวลาไปทำงานผมไม่
เออ ไม่ตื่น เดี๋ยวเก็บสัมภาระก่อน โอเคได้นะ
ได้ครับ
ไป
ลุย
ลุยครับผมเราจะไปกันที่ลาพิลูสนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาตีห้า สิบสี่นาทีนะครับสิบสี่องศาด้วยวันนี้ เนาะเป็นอากาศเย็นๆแบบรับลมทะเลซะหน่อยวันนี้ <laughs> พอดีเพิ่งคุยกับเป็นต่อเมื่อคืนนะครับก็ซัดกันเลยเหรอเนี่ย
จัดไปพี่ เอาเลยพี่เอาเลย
คุยกันคุยกันสองสามทุ่ม เอาเลย
แล้วคุยกันไวมากอ่ะห้านาทีไปเลยอ่ะ
คุยกันไวมากเลย ห้านาทีแล้วก็ ออกเช้าเลยตีสี่ครึ่งตีห้านี่เลยโอ้สุดยอดเป็นกระทันหันมากครับผมไปเดี๋ยวไปลุยกันนะผมกับน้องเป็นต่อนะครับ
วู้
นี่เสื้อสวยเนี่ย
ขอบคุณครับ
เสื้ออะไรเนี่ยเฮ้ย
ไข่จินครับพี่
ใครจีนใครจีนเสื้อคุณคุณไหม
ไข่จูไข่จู แล้ว
<laughs> เอ่อของคนนี้นะครับที่พาพี่สาระตั้มไปตลอนตลอนตกบึกแคมปิ้งตกปลาใช่ไหมเออ
ครับพี่
รอบนี้เราไปด้วยกันครับไป โอเคนะครับผมเราก็มาถึงแล้วนะครับสถานที่ที่เราจะเอาเรือลงนะครับที่นี่คือ Botany Boat Ramp อะไรนะ
ใช่โบทนี่โบทแรม
อ๋อ Botany Boat Ramp ครับผมมีหลายลำมากเลยนะครับตอนนี้นี่เขาออกตกปลาเหมือนกันเหรอใช่ไหม
ใช่พี่ส่วนมากนะ
ส่วนมากเนาะ เราจะรออะไรนะฟ้าสว่างนิดหนึ่งใช่ไหม
ใช่
ว่ารอเริ่มเห็นแสงแสงหน่อยเนาะแล้วค่อยลงเนาะ ไปแล้วเราจะหาที่ลงเรือแล้วครับผม ตื่นเต้นจังเลย
คอมเมนต์พี่มิกเยอะๆนะครับว่า
เออ คอมเมนต์คอมเมนต์มาหน่อย
เออ
ตื่นเต้นจังเลยนี่ครั้งแรกเหมือนกันนะเนี่ย ถามว่ากลัวไหม ก็แอบ
กลัว
กลัวอยู่นะครับ แต่น้องต่อว่าน้องต่อลงมาหลายรอบแล้วนะครับ ปลอดภัยนะครับ เรามี safety ด้วยเนาะ
มี safety ครับต้องมี safety
มี safety มีชูชีพ มีอะไรต้องมีต้องมีทุกอย่าง
อันอันนี้เตือนนะไม่ใช่ไม่ใช่ว่าใครจะลงก็ได้นะครับ
อ่า
ต้องต้องต้องรู้นิดนึง
ใช่ต้องดูก่อนจะลงก็ต้องดูลมดูน้ำดูคลื่นดูในแอปนะครับผมเช็คอากาศด้วยนะครับ ไม่ใช่อยากจะลงก็ลงนะครับ แต่น้องเขามีประสบการณ์นะครับ
แต่แต่
น้องต่อมีประสบการณ์นะครับเรือ
แต่วันนี้ก็ก็น้ำเป็นกระจกอยู่ครับ
โอเคจบคือ
ก็เรียบอะครับ
เออเรียบอยู่เนาะเออเรียบอยู่
เรียบอยู่ครับ
ใครที่เข้ามารับชมครั้งแรกฝากกดติดตามในเพจลุงหมีมีหนวดกันด้วยแล้วกันนะครับผม ไปครับ ตอนนั้นก็เริ่มมีคนตกปลาแล้ว เขากำลังรอพระอาทิตย์ขึ้นหรือเปล่าถึงจะออกเรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่า ผมเห็นผู้หญิงสองคนเข้ามาตกปลานะ ฝั่งนู้นเดินไปนะเข้ามาเช้ามากเลยตอนนี้ตีห้าครับผมทุกคน ยังไม่หกโมงเลยเนี่ย ชื่อเรือน้องก้อนเงิน พี่ก้อนเงินเนาะ
พี่ต้องเงิน
พี่ก้อนเงิน อ่า พี่ก้อนเงินจะพาลุยนะครับ เมื่อกี้ก็ไหว้แม่ย่านางมาแล้วนะครับเนาะแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ
กลางเรือเลยพี่มิก
ลงกลางเลยเหรอ
เหยียบมาเลยครับเหยียบแวดเลยพี่ครับ
นี่เหรอ
ใช่ จะโยกเยอะหน่อยพี่มิกมานั่งข้างน้อง เดินทางปลอดภัยครับพี่
เดินทางปลอดภัยครับน้อง แคล้วคลาดปลอดภัยครับผม ครั้งแรกในการ ตกหมึกยามเช้า เครื่องบินดูเครื่องบิน รันเวย์แล้วเครื่องบิน ลุยครับผมพี่ก้อนเงินลุย
ยอด ขับเรือได้สุดยอด ต่อขับเรือได้เที่ยวมาก
ลาพิรุสครับผม Very good. โอ้โห สุดจัด ตอนนี้เราได้ทิ้งสมอแล้วผมถึงหมายของเราแล้วนะครับ จะบอกว่าตื่นเต้นมากครั้งแรกในชีวิตเลยในการขึ้นเรือแบบนี้ ถ้าน้องขับอย่างเฟี้ยวอะครับผม สุดยอดอ๋อยกนิ้วให้เลยหนึ่งนิ้ว
นิ้วนิ้วไหนพี่ก่อน
นิ้วโป้งนิ้วโป้งครับผมนิ้วโป้ง ดีดีครับดีครับดี ในใจก็แอบหวั่นๆกลัวอยู่ผมเป็นคนกลัวน้ำครับ
ใช่ปกติครับ
อ่ะจะเริ่มแล้วนะครับผม อ่ะเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศยามเช้ากันก่อนแล้วกัน ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงกว่านิดๆนะครับ นี่พระอาทิตย์เริ่มจะขึ้นแล้ว ที่นี่ลาพิลูสครับผมน่าก็จะเห็นเป็นคุกเก่าใช่ไหมเกาะ อันนั้นเป็นสะพานนะเป็นจุดชมวิวนะครับ ตรงนั้น สุดยอด ก่อนอันนี้จะใช้ใช้เบอร์อะไรครับเนี่ย
อันนี้เหรอครับ
ใช่ใช้โยเบอร์อะไร
ตอนนี้ใช้โยเบอร์สามจุดห้าครับ
สามจุดห้าไซส์ไซส์ใหญ่เนาะ
ใช้ไซส์ใหญ่ครับ
อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตประกอบก่อนนะกัน อากาศดี วันนี้อากาศดีเป็นความรู้สึกวันนี้เป็นไงบ้างอากาศดีเนาะ
โอเคเลยอ่ะ
โอเคเลยนะ
ผมอะโอเคเลย
โอเคเลย
มีมีคนหนึ่งหวั่นๆนะไม่โดน
วัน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 ครั้งแรกไงต่อเอ้ย
เดี๋ยวแวบ โดนแล้วพี่มิกต่อโดนแล้วโดนมันพันอยู่ที่
จริง เดี๋ยวเดี๋ยวโดนแล้วครับ โดนแล้วครับผมน้องชายผม วู้ฮู้ มาแล้วนะครับปลดล็อกแล้ว กันไว้กันพลาด แจ๋วอุ้ยอุ้ยเฮีย โคตรหมึก ยอดพี่ชาย สุดยอด โอ้ มาแล้วนะครับ จัดวัดโดน ลุยต่อลุยต่อ ลุยต่อ ต่อไปจะเป็นคิวของผมนะครับ <laughs> ต่อไปจะเป็นคิวของผมนะครับ โอเคต้องต้องต้องใช่สิ ต้องใช่สิ
โดนอีกแล้ว
โดนอีกแล้ว โดนอีกแล้วครับผม มาแล้วนะครับแต่ของผมไม่เข้านะครับนี่ตัววิ่งเลยตัวนี้ลากเลยของแท้ครับผม มีตัวครับตัวใหญ่ด้วยตัวนี้ ตัวนี้แม่ง
เป้งเลยอ่ะ
ไซส์ใหญ่ด้วย โอ้ย ดูมันลากหนีดิ
ไหนจะหนีไปไหนโอ้ท่านผู้ชม
โอ
ท่านผู้ชม
้
เย็ดโน่
ใหญ่หน้าต่อ
ใหญ่ละ
ใหญ่ดิ โอ้
ยกไปถ่ายรูป
ตัวเท่าฝ่ามือ แม่งเอ้ย ใหญ่ชิบหาย
ยังไม่ได้ฉีดน้ำเลยนะ
โอ้ท่านผู้ชม ดู ดูฝ่ามือผม เนี่ย ใหญ่มากใหญ่มากดูเท่าหน้าผมเลยน่ะ ดูดิ สุดยอดของแท้ต่อเดี๋ยวขอถ่ายรูปหน่อย
เดี๋ยว อ่าได้ครับได้เดี๋ยวให้พี่มิกเดี๋ยวให้พี่มิกตามด้วย ได้ไหม
สุดจัดต่อ
เฮ้ย เฮ้ย เต็ม นั่นน่ะดิมันยังไม่พ่นน้ำเลยเดี๋ยวต่อผ้าให้
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เป็นไรไม่เป็นไรต่อถ่าย
อ่าโอเคโอเค ไม่หลุดพี่ต้องต้องปั่นตึงตลอดนะพี่ปั่นตึงตลอดครับอย่าหยุดหมุน
มาแล้วครับผมท่านผู้ชม
ปั่นตึงตลอดเลยนะพี่นะ
มีไซส์มีไซส์ ไซส์เล็กดึงแล้วดึงขึ้นเลยก็ได้มั้ง
ยกขึ้นเลยพี่
หนึ่งสอง
วู้ฮู้ มาแล้วครับ
มาแล้วครับของแท้ผมก็โดนครับผมท่านผู้ชม นี่ โดนเหมือนกันโดนเหมือนกัน ตัวที่สามแล้วเนี่ย
แป๊บเดียวเองอะ
มันติดอย่างนั้นว่ะต่อ
เฮ้ยเต็มหน้าเลย ทั้งวันนะ <laughs> พ่นใส่หน้าเนี่ย ครับ รอดแล้วว่ะ
รอดรอดนะเดี๋ยวเดี๋ยว high five หน่อย high five โอเคนะครับทุกคนไหนๆก็สดๆแล้วนะเราจะมาทำซาซิมิครับผมวันนี้ของแท้วันนี้ไม่ได้เตรียมอะไรมาหรอกมีแค่วาซาบิ <laughs> กับถ้วยน้ำจิ้มนิดหน่อยนะก็ไม่กล้าบอกน้องต่อเมื่อกี้ว่าเตรียมมาเดี๋ยวจะ <laughs> เดี๋ยวจะแห้วเดี๋ยวจะกินแห้วนะ อะไรมาทำซาซิมิกัน ซาซิมิครับผมตัวนี้ซาซิมิสดๆนี่สดๆนะครับ เราได้กันทั้งสองคนนะวันนี้นะ
ใช่
นะฮะ
ไม่แห้วแล้ว
<laughs> ปลดล็อกกันนะไม่แห้วนะ
ไม่แห้วแล้วพี่
วันนี้
<laughs>
เฮ้ย จะโดนติดเหลืองวะเนี่ย
มันไม่มีเลือดนะ
เออมันไม่มีเลือดไม่เป็นไรหรอก
ใช่ใช่
อ่ะ
มันเป็นวิถี
วิถีของชาวเลครับผม วิถีชาวเล
ชอบความไม่ได้ตั้งใจนะครับ
ไม่ได้ตั้งใจผมไม่ได้ตั้งใจทำผมมาแบบ ไม่ได้เตรียมอะไรมาด้วยล่ะวันนี้ไม่ได้ไม่มีอะไรเลยอ่ะวันนี้
ไม่มีอะไรเลย อย่างใสอ่ะ ท่านผู้ชม
ใสครับ ผมไม่ได้เตรียมอะไรมาเลยนะ ผมแค่ผมแค่เฮ้ยบังเอิญใครหยิบมาวะใครหยิบติดเรือมาเนี่ยอุ้ยอุ้ย บ้าพระเจ้าพระเจ้าช็อต โอเค
มีได้ไง กล้วยจุก
ใส่หมดเลย นี่ อ่ะมา เรียบร้อยครับผม ซาซิมิหมึกสดๆบนเรือนะครับตอนนี้ไม่ใช่ท่าเรือแล้วเรื่องบนเรือแล้วเดี๋ยวชิมให้ดูก่อนนะฮะ อืม
เป็นไงพี่
หวานโคตรหวานโคตรกรอบต่อเอ้ยอ่ะ ให้ต่อกัน
ขอซาดิบหน่อย
โอ้เอาเอาเอาตาเลยเหรอ โอ้โห
หืม
เป็นไงครับ
อร่อยมากอะพี่
สุดจัด
กรอบมันกรอบมันได้กรอบพี่ใช่
กรอบเนาะมันกรอบเนาะ
มันยังเย็นอยู่เลยอะ
ได้กินแล้วซาซิมิลาพิลูส <laughs> บนเรือด้วยอ่ะซาซิมิบนเรือ
เรือบนเรือ
ลาพิลูสครับผมหมึกสดๆนะครับ อร่อยมากครับผมทุกคนผมจะบอกว่าเมื่อกี้ยังอธิบายให้หมดเมื่อกี้หนาว อร่อยจริงๆมันกรอบมากนะต่อเนาะ
ใช่พี่ กรอบเลยอะ
กรุบกรอบหวานเจี๊ยบ
กรอบเลยอะ
อืม โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะลุยกันต่อนะครับผมลุยกันต่อวันนี้ มีเรือคายักสู้ชีวิตด้วยนะครับนั่นก็ตกปลาเหมือนกันนะครับผมนั่น โคตรโหด <laughs> โอ้อากาศดีมากเลยดูสิท้องฟ้าสวยมากเลยท่านผู้ชม นี่เป็นเวลาประมาณเจ็ดโมงนะครับเนี่ย ดูดิ สวยที่สุดเลย สวยมากแล้วพลุสวยมาก พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว อ๋อหลุดเหรอ อ๋ออย่าบอก
ไม่หลุดไม่หลุดยังอยู่ยังอยู่ไหม ไปแล้วเหรอ
ไปดิต่อต่อต่อตามตาม
ตามไหม
ตามดิ โอ้ แม่งเอ้ย มาแล้ว
เนี่ยเดี๋ยวดูหนวดด้วนไม่ด้วนรู้เลยอ่ะ ผู้ชม
ท่านผู้ชมมาอีกแล้วโอ้โหปล่อยปล่อยปล่อยมากันปล่อยมากัน นี่ ไซส์สวยๆเนี่ยซาซิมิ
สวยเลยอะพี่
สวยเลย ย้ายไปย้ายมา
โอเคนะ ไซส์แบบนี้ที่ไทย
น้องต่อโดนแล้วนะครับผม แถวนู้นใช่ไหม เป็นไงครับเอาอีกแล้วครับผมเป็นต่ออืมมีไซส์มีไซส์ โอ้โหได้อยู่ได้อยู่โชว์กล้องหน่อย สุดจัดครับหวานเจี๊ยบ
วู้ฮู้ท่านผู้ชม
ท่านผู้ชม
วันนี้เรารวยหมึกมากเลยนะ
วันนี้วันนี้มาเรื่อยๆครับมาเรื่อยๆเอาอีกเอาอีก เอาแล้วเหรอ มาอีกแล้วครับมาอีกแล้ว ไซส์ไซส์นี้ไซส์สวยอยู่แล้วเนี่ย
ไซส์ซาชิมินะพี่นะ
ไซส์ซาซิมิเลย โอ้โห สดสด
สวยๆเลยอ่ะ
complete mission complete วันนี้แจ๋วฮู้ high five หน่อย ไม่เป็นไรครับมา ฮู้ โอเคนะครับผมทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลาเก้าโมงแล้วนะครับมาเดี๋ยวจะมาดูผลงานวันนี้ครับผม โอ้โห เป้งๆเลย โอ้โห อันไหนใหญ่สุด ผลงานวันนี้ครับผม ภารกิจสำเร็จนะครับออกล่าหมึกยามเช้าที่นี่ลาพิลูสครับผม หวานเจี๊ยบเมื่อกี้ได้ซาชิมิไปตัวหนึ่งเนาะ
ใช่
สุดยอดสุดยอด feel ดีมาก feel นี้ดีมากเลยต้องมาอีกต้องมาอีก
ได้เลยพี่
นะต้องมาอีกตอนนี้เราจะกลับแล้วนะครับ นะครับเดี๋ยวเราจะล่องเรือกลับไปแล้วนะครับผมวันนี้ขอบคุณทุกการรับชมนะครับผมฝากกดติดตามในเพจลุงหมีกันด้วยแล้วกันนะครับฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยแล้วกันวันนี้ทำภารกิจสำเร็จครับผมวันนี้ต้องขอบคุณน้องต่อด้วยนะครับ
ขอบคุณมากมากครับพี่มิกขอบคุณครับขอบคุณครับ
นี่ขอบคุณน้องต่อด้วยที่พาผมมา
เดี๋ยวรอบหน้ามาลุยกันใหม่พี่
เรา เราทักหากันแบบทักหาเมื่อคืนบอกเออเจอกันพรุ่งนี้ตีห้า
<laughs> ตกลงง่ายมากเลยพี่ชัย
สุดจัด สุดจัดมากน้องขอบคุณมาก
ขอบ
แล้วไว้เจอกันใหม่นะครับในคลิปหน้านะครับผมว่าจะพาไปที่ไหนเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวต่อพาไปตกปลาหน่อย
เออโอเคได้พี่
เอาโหด โหดโหดหน่อยเนาะ
ได้ได้ได้ไม่มีปัญหาครับ
โอเคครับต่อแล้วเจอกันนะผมทุกคนเดี๋ยวลาไปกับบรรยากาศสวยๆของที่นี่ทะเลลาพิลูสครับผมโอเคเจอกันครับผมสวัสดีครับ
เออพี่มิกถ่ายสวยจริงอ่ะ ถ่ายสวยอ่ะ
ผมมีคนตกปลาอยู่ไหนนั่น